สวัสดีครับนี่คือป้ายนาฬิกาจับเวลาครับเป็นได้ทั้งจับเวลาเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เป็นนาฬิกาได้นะครับแล้วก็ใช้ที่ปุ่มกด ปุ่มกดในการเริ่มหยุดแล้วก็การตั้งค่าโหมดต่างๆแล้วก็จะมีปุ่ม stop ซึ่งมีสายยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับเดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับ อ่าเปิดเปิดทุกอันเลยครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ที่ตรง บนกล่องครับ ที่อยู่บนกล่องแล้วก็อ่าโอเค เมื่อเปิดก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ก็คือพร้อมที่จะจับเวลา แล้ว อ่าเวลาก็จะจับ เดินเดินหน้านะด้านซ้ายมือก็จะเป็นหลักนาทีวินาทีถัดมา แล้วก็เสี้ยววินาทีครับอ่า ลองกดสักอันนะ กดตรงกลาง ก็จะวิ่งนะครับ กดทุกอันเลย โอเคจะวิ่งทุกอันนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันก็สามารถหยุดของตัวมันเองได้ แต่ว่าเราก็จะมีสายตรงนี้นะครับสายยาว ยี่สิบ เมตรก็จะไปต่อที่ด้านข้างของตัวป้าย ลองต่อต่ออันแรกดูครับต่ออันแรกเอาต่อแล้วนะครับ ต่อแล้วต่อแล้วโอเคทีนี้ก็กดปุ่มหยุดเลยครับตัวแรกบนทางซ้ายก็จะหยุด อ่าก็จะหยุดได้ ก็คือว่าตัวเนี้ยถ้าต่อตัวไหนมันก็จะหยุด ก็เอาไปติดตั้งแต่ละอันได้ ลองเสียบ สายตรงนั้นอันที่สอง นี่ยังวิ่งอยู่นะครับ ตัวนี้เราก็จะลากสายไปที่พื้นที่ที่เราต้องการจะ วางแล้วก็กดหยุด โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปเรื่อยๆอันที่สาม อ่าครับผม ก็อันที่สี่ สี่นะครับ ก็จะหยุดค้างเอาไว้ นี่ก็เทสว่า ใช้งานได้ทุกตัวครับ อืมโอเค อันที่ห้า แล้วอันสุดท้ายนะครับ โอเค ทีนี้เวลาก็จะค้างเอาไว้ แต่เราสามารถทำให้เป็นเวลา ศูนย์ศูนย์ได้โดยกดปุ่ม ที่เขียนว่า reset ครับ นี่กล่องมันต่ออยู่แล้วก็กดได้เลย อ่าครับผมกดทุกตัวนะครับ นะครับก็ reset ได้ ถ้าเกิดอยากจับเวลาใหม่ก็กดปุ่มตรงกลางได้ โอเคนะครับ ปุ่มล็อกก็จะให้เป็นครบเลยทั้งห้าอัน ส่วนโหมดการจับเวลาถอยหลังกับ นาฬิกานะครับก็ อยู่ในคลิปที่แล้วนะครับก็ก็สาธิตไปแล้วโอเคครับ ขอบคุณมากครับ